สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ ป้าบัวพามาดูข้าวเนาะข้าวที่ดำไว้ เนี่ยค่ะ17 วันแล้วค่ะเนี่ยค่ะ งามประมาณนี้ กำลังรากกำลังเดินกำลังตั้งกกตั้งกอเล็กๆค่ะ เนี่ยค่ะเอาน้ำใส่แล้วก็ เราก็ต้องต่อสู้กับหอยค่ะ เป็นหอยเชอรี่ค่ะ หอยเชอรี่จะกินต้นข้าวของเรา ถ้าไม่ดูนี่คืนนึงคืนนึงนี่เขาจะกินแบบ เยอะเลยนะคะ ยิ่งน้ำแบบนี้ เนี่ยค่ะ กินตายเป็นที่ๆก็ยังดีกว่าที่ว่าหญ้ารกเนาะแล้วก็ข้าวดีดข้าวเด้งเนาะ เนี่ยค่ะ งามออซอเอเซะ ประมาณนี้ก็ยังไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่ก็ให้เขานู่นเลยค่ะ เป็นสาว งามดีๆ ตั้งกกตั้งกอใหญ่กว่านี้ก็จะงามค่ะ ก็ตายไปบ้างค่ะ เอาน้ำใส่เนาะต้นกล้าอ่อนแอก็ ตายไปบ้าง นะคะ อันนี้ข้าวอะไรเนาะขึ้นนะคะ ข้าวที่ว่าร่วงในนานี่แหละค่ะ ก็มีขึ้นบ้าง นี่ค่ะ งามพอประมาณค่ะ งามพอประมาณ ก็แค่17 วันเนาะก็ยัง50-50อยู่เนี่ยค่ะ ก็กำลังแบบดูแลและข้อก็ประคบประงมค่ะ เนี่ยค่ะ พามาดูข้าวค่ะ ไม่ได้ลงมาดูหลายวันละ วันนี้ก็ ถือโอกาสพา เพื่อนๆพี่น้องลงมาดูนาข้าวค่ะนะคะ ก็ครึ้มเนาะบรรยากาศก็ครึ้มๆค่ะ นะคะ ข้าวยังอ่อนแอก็ต้องต่อสู้กับหอยค่ะ หอยเชอรี่ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่แวะ เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ ชมและชอบชมและถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ ป้าก็พาชมข้าวชมธรรมชาติค่ะ ทุ่งนา คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ คอยชมกันต่อไปว่าป้าจะมีคลิปอะไรมาฝากเพื่อนๆ พี่น้องนะคะ คลิปนี้ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ